สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับภู Channel นะครับตอนนี้ก็
คนพญานาคไปแล้วบ่สะดวกพี่น้องเอ้ย
ตามนะฮะ
อ้าวว่าเจเล็กลุงพลโทรมาอ้าวพญานาคขอเฮียอะไรบ่ว่าเป็นอะไรที่เจ้าบ่ว่า
ตกใจหมด
เออผมก็ได้มาถามปาจางนี่แหละไปได้ใดมาได้ใดสนอกเออ
ตกใจว่า
แม่นแท้ไปกับโจ้กกอกพี่น้องเอ้ยคนนั้นคนสนิทของลุงพลเพิ่นว่า
โจพาไปว่าช่างกัน
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแผนบ่บอกเดี๋ยวฮะ
เออก็ย่านบักโจ้พาเจ้าเอากลับกกอกคือเก่านะ <laughs> ลุงพลบอกให้เอากลับกกอกคือเก่ายันเจ้าไปน้ำมันนะนะท่าสางเออรถห้าคันนั้นเห็นแต่คันก็ลอยเห็นสามคันเนาะเฮียสง
เห็นสามคันเฮียสองว่าซั่นไม้อันแม่นเขาดักอันป่นพญานาคบ่สะดอกว่า
เออแม่นเฮียแล้วบ่เขาปล้นไปแล้วบ่สะดอกอืมนี่มาฟังจาก
นี่นะ
ดูก็ไม่
ป่าสะ
คะเชนก็มารอ
ครบเนาะ
อ่าป่า
แต่เช้าแล้ว
หาย
สางนะครับ
นะ
ไปไหนบ่
อ่า
หายไปสองคันบ่ช่างตั้ม
ถึงอ่ะ เออเฮียสง
น้ำหลังเพิ่นเด้สาน้ำหลังไปน้ำหลังแล้วเนาะผู้น้ำหลัง
เอ อน้ำหลัง
อันนี้ก็ไปด้วย
อันนี้ก็น้ำหลังแม่นบ่
เออ
น้ำหลังเพิ่น
นี่นะ
เอ้า
นี่
โอ้โหนี่นะครับ
มาด้วยกันไปหายไปได้ไงยังงงอยู่เนาะ
เออเบียร์ไปส่งต้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ตีไปเลี้ยวซ้ายขวาแล้วเนาะสูงเนิน
หัวกับหางไปคนละทิศละทางพี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาอันบรรจบเดียวได้กับพ่อเอง
นี่นะคะ
เออ
คันไหนนี่
ก็ย่านบักโชพระเจ้าไปเอาไว้กกอกคือเก่านะ
ช่าง ช่างเขากินข้าวยัง
นี่นะครับ ก็มามาเขามาถ่ายเจ้าใจภาษาวันนี้
เขามาเรื่อยๆคอยเหยียบเลยแล้วว่ะ
เชนก็พร้อมแล้วนะฮะ FC
เออเหยียบ
เต็มเหนียวเลย
เออเหยียบเลยบาท
เต็มเหนียวเลยแล้วทางโล่งแล้วเนาะ
เสียเจมส์นะฮะแต่เมื่อคืนนี้นะ
ตอนไล่ก็ไล่กันแบบโอ้ยนี่ยอม
FC
โอ้ตอนมาแปลกแล้วคือมาเรื่อยๆอย่างมา
มาทิ้งให้ที่ว่านี่
ขับไม่ถึงสิบเนาะ
วิทย์ดมไฟรถ หายเลยบาทนี่
หายแบบเลยบาทนี้
โอ้ยน้ำห้อยบ่ถึกแล้ว
เออน้าพ่อมาถือบาทจ้างเราไป
น้ำหอยมาถึงแล้วอะ
โอ้ยแล้วห้อย
ทางไหนบาทนี้
จังไปทางใดว่าคุยกันอยู่ที่ซ่าไปอากาศเลยว่า
ก็มีแล้วนะอย่างเนาะ
เออ
เลี้ยวขวาเลยแล้ว
เลี้ยวขวาเลยล่ะที
ใจนะคะที่ช่างนะคะ ที่หลงทางเมื่อคืนนี้นะคะ
โอ้
ค่ะ เปลี่ยนแผนบอก
โอ้ย
ก็เปลี่ยนแผนบ่บอก
ลุงพลก็โทรมาคอยอ้าวรถที่สองคันไปใส่เฮียได้ไดพญานาคคอยแล้วว่ะ เสียเล็กก็โทรมาหาบ้านนี่โอ้ยก็ไปทางอากาศได้เพิ่นเว้าอืมเออโทรบอกเขามาแม่ว่ะ
ก็เสียเวลาไป
เสียเวลาอยู่เนาะก็สิกลับรถได้ก็บ่แฮงเนาะอันภาษานั่นแม่นบ่
บ้านบัวพุ่นแหล้ว
บ้านบัว
ได้หมองกลับอยู่บ่
บ้านอะไรบ้านบ้านท่อน
ดียัง
มันท่อน
บ้านบ้านพอกเนาะบ้านพอก
วันพ่อ
มันพอก
บ้านพอกบ้านพอก
ดียังประสานงานกันเร็ว
โอ
กลับ้
ย
เนาะ
ไปบ้านพอก
ได้หมองกลับรถพอดีบ่ภาษา
นั่นแหละ
โอ้ไปบ่อนมันเลยฮอดพอดี
ไปหอด
เออ
แต่มาผู้นำทางเฮาน้ำหลังเฮาบาดเด้
พอดีวะ สองขั้นนี้บ่คนขับบ่
ฮะ
คนนี้แหละคนขับ
บ่แม่นว่าบูมบ่บูมบ่ครับ
ค่ะ
หมึกบูมนะคำห่างน่ะ
บ่
นี่เรานำดากคอย
โทรหาเฮา
อืม
เฮาผู้ดีเลยสะพานไปหน่อยนึง
แต่เรากลับก่อนเรามัน
กินน้ำเลยช่าง
รถสั่นนะ
หมึกบูมที่ไปน้ำเจ้าโยบูม
เออ
นะโอเค
ตานะไปคอยอยู่หน้าผู้เดียวคอย ไปกับ
เครื่องดื่มนะคะ
ตะโจ
ดู
ตะโจอยู่ข้างหลัง
เครื่องดื่มมาแล้ว
เซตงานนี้ไปตรวจน้ำตาลนะเด้อ
กินแต่เครื่องดื่มตลอด
แม่นครับ
แขวเหลืองมาแล้วนะพี่น้องกินแต่เครื่องดื่มชูกำลัง
โจ้
เมื่อวานสปอนเซอร์สี่ขวดครับคาราบาวสอง
อ้าวพญา
โจ้นี่เอง
นาคครับโกโก้คือเก่านะคนอุกอังมาก
โอ้ยกินกู้ภัยก็ลงเหมือนกัน
เออยันว่าอ่าลุงให้
สวัสดีค่ะ
ลุงให้อันอ่าเอาพญานาคกลับกกอกยันพาปราสาท
ยางรถผม
พญานาคกลับกกอกคือเก่า
ยางรถผมแตกยางรถผมมา
คนโทรมาหาโอ้ยเฮียสงเฮียพญานาคเฮียได้
ให้เขาเอาให้
เฮีย
เดี๋ยวสองส่วน
เออเฮียสองส่วนเออค้างเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอืมพญานาคเพิ่นเฮียเฮ็ดพญานาคเพิ่นเฮียเฮ็ดอะไรเนาะ
มีคนว่ามีคนว่าเป็นเอ่อเป็นอันอะไรนะความคิดของโจ้อยู่แล้วว่าไม่อยากให้พญานาคมาอยู่ที่จำปาดง
กกอกคือเก่า
จะเอากลับกกอกเหมือนเดิม เป็นแผนการ
ส่วนเสียนศีรษะกับส่วน
อย่ามันคิดการใหญ่นะ
หาง
เป็นแผนการโจ้
อย่ามันคิดกบฏนะ
การคิดกบฏ
ได้ที่ขี้หลังกูเลย
เออเมื่อวานนี่เนาะขี่รถคันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเข้าไปอยู่ด้านในนี้พี่น้องเอ้ยเอิ้นได้ก็บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ยเอิ้นได้ก็บ่ขาดเนี่ยบ่ได้มานำนี่
ไปอยู่ด้านในนะ
อ๋
เออเพิ่นกัน
อ
เขาไปอยู่ทางในผ่าเลยพี่น้องสีเหลืองๆน่ะนะ
อ๋อ
โจโจใจละร้องเนาะโอ้ยไม่ขานได้พี่น้องเอ้ยเออไม่ขาน
ในขบวน
รีบเข้าไปอยู่ในช่องนั้นล่ะพี่น้องนะเออโจกกอกนะครับ เอิ้นอะไรก็บ่ลงน่ะนะลงมาลงมาก็ว่าเออ
ว่ามันแล่นออกไป
โอ้ยบ่ได้ยินเสียงอยู่ทางในพี่น้องเอ้ยนะครับนี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับทีมก็มารอแล้วครับตั้งแต่เช้า
ว่าผมอยากออกแล่นออกไปร้านนะครับ คืออยากได้เบอร์โทรเขาแล้วให้เขามายิงให้อยู่นี่อยากอะไร
พี่ก็ออกมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะมั้งนี่มาถึงนี่ก็หกโมง
ดูสภาพแล้วน่าจะมาแต่เช้า
ดู
เช้า
ดูสภาพ
มันเหนื่อยมากเลย
ชีวิตเนาะ
ดูแล้ว
ตีสี่ครับตีสี่ออก
โอ้ มาตีสี่
มาถามทีมช่างรถเคนเนาะมาถึงตีเท่าไหร่คะ
ออกตีสี่ครับ
ออกจากโน่นตีสี่เนาะมาถึงก็
หน้างาน
หกโมงนะโทรหานะตอนหกโมง
ครับผมโทรหาผมหกโมงกว่าๆนิดๆนี่แหละประมาณสิบนาทีนี่แหละ
ก็ตกใจเนาะมาถึงปุ๊บเอ้า
ผมมาถึง
รถเคนมาถึงมาได้เลย
แล้วนะครับเขาบอก
โอ้โห
พี่เขาบอกว่า
แสดงว่า
เฮ็ดมันเฮ็ดพิธีเศร้าไม่ไม่ทำ
ค่ะ
มามาอีกหน่อยนึงก็เห็นทางโค้งพอดีใช่ไหม
ครับ
นะครับก็ให้พี่เขาเลี้ยวเข้ามานะครับก็ไม่ไกลนะครับเข้ามาก็ประมาณ500เมตรเนาะ
งวดที่ผ่านมาก็จัดไปแล้วนะคะหกห้าสองไม่ออกอาออกเก้าสอง
ศูนย์เจ็ด
อ่าเดี๋ยวต้องซื้ออีกลุ้นลอตเตอรี่นะ
เอามา
ออกบ่อยอยู่ครับ
เอาบัตรเก่งๆอยู่นี่นะครับคนขับเครนของเราโอ้นะครับฝีมือมากนะครับพี่ซี
ได้กินข้าวกินน้ำหรือ
กินแล้วครับกินแล้ว
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วด้วยนั่น
เดี๋ยวเอามีเนื้ออยู่นะ
เตี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้กินแล้วรอน้ำเดือด
ครับผม
ซื้อมาสองกิโลซื้อเนื้อมา
โอเคครับเดี๋ยวเสร็จเล็กมาก่อนแล้วค่อยจัดครับ
พี่ตั้มพี่ตั้มจัดอะไรช่างวันนี้
เออเนื้อครับ
เนื้ออะไร
วัว
โอ้
คนกิน เจนะโมจินะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้คงไม่ได้กินแน่นอน
ข้าวเหนียวมาอยู่ครับ
ไม่ไม่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีสิทธิ์ข้าวเหนียวมีสิทธิ์
ให้กับเอ่อทีมงานนะครับ
เคนก็พร้อมแล้วนะฮะ FC นะสองคันนะฮะมาเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อคืนกลับมา
ฮะ
คืนกลับมา
ไปประมาณสี่ทุ่มกว่า
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเอ่อพี่ก็บอกว่าโอ้กินอิ่มก็คงจะง่วงนอนพอดี
ไม่ง่วงนะครับกาแฟเต็มเลย
อ่ะนี่ค่ะนี่ค่ะจาก FC จากเอ็ม
เครื่องดื่มเต็มนะ
เอ็มมูนายชื่อพี่เปิ้ล
อื มพี่เปิ้ล
จัดให้กับทีมช่าง
เลยครับ
นะเคน
โอ้จะเหนียวปึ้งปึ้ง
ช่างเต็ม
งานไปตรวจอ่าอ่าตรวจตรวจเบาหวานด้วยเด้อดิ
ตา
ได้ไปตรวจแน่นอนครับน้ำตาลเนี่ย
ไปตรวจไตด้วยนะ เพราะว่ามีแต่เครื่องดื่มชูกำลัง พี่น้องทีมงานข่อยแถวเหลืองมาแล้วกินแต่เครื่องดื่มชูกำลังนะมื้อละสามสี่ขวด
เยี่ยวมา นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บริษัท
แปดนาทีแล้วครับ
สวัสดี
ยอดมากเลยค่ะ
อืมนะฮะสี่ก็อ่า มาพร้อมแล้วนะฮะ
สวัสดีครับผม
ก็นี่นะครับเนาะก็มาจอดไว้ตั้งเมื่อคืนนี้นะฮะ มาถึงประมาณเที่ยงคืนนะ FC นะครับ องค์ปู่นะฮะปาริจิตนะฮะ
เอามาอยู่ไหน
ปวดตาอยู่
อ่าไปเบิ้งถ่ายถ่ายเอาลงคลิปเอาลงคลิปก่อนนะ
ผมปุ๊บคุณก็บลุก
อืมครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe นะครับแมงทับภู Channel ครับ.